ณวัฒน์ อิสรไกรศีล วอนมะตูม หยุดเห็นแก่ตัว ณวัฒน์ อิสรไกรศีล หนึ่งในผู้ที่ได้ไปพบเจอ ดีเจมะตูม จนต้องรีบไปพบแพทย์ตรวจโควิด สิบเก้า และต้องกักตัว สิบสี่ วัน แม้ผลตรวจจะเป็นลบ ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ถึงดีเจมะตูมว่า หยุดเห็นแก่ตัว อย่าปกปิดข้อมูล ควรคิดถึงคนอื่น เพื่อความปลอดภัยของทุกคน จากกรณีที่ดีเจมะตูมประกาศว่าตนเองติดโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ส่งผลกระทบไปในวงกว้าง โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงที่ได้ร่วมงานกับมะตูมต้องรีบไปตรวจหาเชื้อและกักตัวไปตามๆกัน หนึ่งในนั้นก็มีณวัฒน์ อิสรไกรศีล ที่กำลังอยู่ในช่วงกักตัวและรอตรวจโควิดซ้ำอีกครั้ง ซึ่งต้นเหตุของการแพร่ระบาดและไทม์ไลน์ของคนที่ไปร่วมงานวันเกิดของดีเจมะตูมนั้นยังปรากฏไม่ครบว่ามีใครบ้าง แต่ล่าสุดหนุ่มบอยแบนด์อายุ ยี่สิบสาม ปี ที่ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดของมะตูมก็เปิดเผยตัวและมาอัปเดตให้ฟังในรายการแฉ นั่นก็คือ ข้าวโอ๊ต อดีตหัวหน้าวงแอ็กซิส และยังมีอีกหลายคนที่คาดว่ายังถูกปกปิดอยู่ ทางด้านณวัฒน์ได้ติดตามข่าวสารตลอด และออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเขาฝากถึงมะตูมและโรงแรมที่เปิดให้ โดยณวัฒน์ได้โพสต์ข้อความว่า หยุดเห็นแก่ตัว ทางเจ้าหน้าที่รัฐต้องจัดการให้เด็ดขาด ติดโควิดไม่ใช่ปัญหาก็รักษากันไป แต่ปัญหาคือโรงแรมช่วยกันปกปิด ต้องขอตรวจกล้องวงจรปิดของโรงแรมตั้งแต่วันที่ แปด มกราคม ว่ามีใครเข้าออกไปงานวันเกิดบ้าง เพราะตอนนี้ตามข่าวคาดว่ายังมีคนที่ไปและติดไม่ยอมให้ข้อมูล มีทั้งนักร้อง มีทั้งประชาสัมพันธ์และบุคคลอีกหลายคน อยากให้มะตูมแจ้งความจริงให้หมด เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ความผิดพลาดที่ผ่านไปแล้วไม่มีใครซ้ำเติม แต่ถ้าปกปิดข้อมูลมันเป็นเรื่องเสียหายต่อคนอื่นมากมาย ควรคิดถึงคนอื่นบ้าง โรงแรมมีความผิดชัดเจน เพราะช่วงนี้ให้เปิดบริการได้ตามกฎหมาย แต่ไม่เกินสามทุ่ม แต่โรงแรมก็ให้บริการจัดงานวันเกิดมะตูมเกินกว่าเวลาที่กำหนด จากนั้นก็มีชาวเน็ตและแฟนๆของณวัฒน์เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย